ต้องบอกว่าที่สัตหีบเนี่ยเขาเล่นกันแบบจริงจังคุณผู้ชมวันไหลสัตหีบค่ะนอกจากนี้ยังมีสรงน้ำหลวงพ่ออีด้วยนอกจากนี้ยังมีอีกนะคะปาร์ตี้โฟมจัดเต็มจริงๆคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวและชาวชลบุรีค่ะร่วมสรงน้ำรูปหล่อพระครูวรเวทมุนีหรือว่าหลวงพ่ออีนะคะพระเกจิชื่อดังของภาคตะวันออกเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนบรรยากาศรอบตลาดสัตหีบในวันนี้เขาบอกว่าเต็มไปด้วยรถจักรยานยนต์และรถบรรทุกน้ำมาร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์เต็มท้องถนนค่ะนึกว่าวันแรกสงกรานต์แล้วดูสิเต็มท้องถนนทั้งแถวเลยแล้วยาวมากรถติดยาวหลายกิโลเมตรปีนี้ตำรวจก็ต้องออกมาตรการเข้มงวดนะคะห้ามดื่มสุราบนรถรวมทั้งบนยานพาหนะด้วยเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทซึ่งถือว่าดีนะ
อืม ครับ อืมอืม
นี่คือเป็นภาพรวมบรรยากาศนะคะวันไหลที่สัตหีบคุณผู้ชมนี่มีปาร์ตี้โฟมด้วยเด็กๆก็มาเล่นน้ำกัน
ครับ เนี่ยแต่เขาก็มีเขาก็มีไหลกันไปต่อเนื่องอะนะ
ค่ะพี่เอก
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยพัทยานะ
ใช่ที่พัทยา
ใช่ไหมฮะสิบเก้าที่พัทยา
ค่ะอ่ะ ก็สนุกสนานกันต่อเนื่องนะคะบางคนบอกว่ายังค่ะลาก่อนลางานไปก่อน
อ่ะไปเลยใครใครยังไม่พอไปชลบุรี
ขอสนุก ใช่ไปชลบุรีกันต่อเอาพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อยนะคะไปที่แม่สายเจียงไฮ้หน่อยเจ้านี่บรรยากาศแห่นางแมวโดเรมอนขอฝนฝนไม่ตกค่ะก็ต้องขอกันแบบนี้คุณผู้ชมไม่ตกมานานด้วยจนทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันก็เลยพากันมาแห่แบบนี้ตามประเพณีของที่นี่ชาวบ้านเขาก็จะจัดตะกร้าแล้วก็ไม้คานสำหรับแบกหามโดยให้หญิงไม้ที่ชื่อว่าป้าแมวพี่แมวเนี่ยแหละทำหน้าที่แห่ตะกร้าที่ข้างในก็จะมีตุ๊กตาแมวหรือว่าโดเรมอนเป็นตัวแทนแมวตัวจริงๆแล้วก็แห่ไปพร้อมกับขบวนผ้าป่าสามัคคีออกจากหมู่บ้านไปตามถนนเทศบาลห้ามุ่งหน้าสู่วัดพญาศรีตวงคำตำบลเวียงผางคำค่ะชาวบ้านต่างพากันส่งเสียงร้องขอให้มีฝนตกลงมาตามความเชื่อนะคะก็เป็นขบวนที่ขอฝนไปด้วย
ครับ อืม ครับ
ได้บุญไปด้วยแห่พระป่าเข้าวัดอนุโมทนาบุญตัวนะเจ้า
อืมตอนนี้อยากได้ฝนมากเลยนะฮะเพราะว่าจะได้บรรเทาเรื่องของไฟป่าฝุ่นควันหมอกควันต่างๆนะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ใช่
ค่ะ